1 2 3 4 5พระอาจารย์พระครูนะครับ เด้อให้โยมนี่นะครับเป็นคนทำไม้กรวดนะครับนี่ อันแนวได้ซื้อนี่มีหยังเนี่ยครับนี่
นี่พวกอุปกรณ์คือเชือก
เชือก
น้ำมัน
น้ำมัน
พวก
น้ำมันสนเข็มห่วย ได้ซื้อบ่นี่อันนี้
ซื้อครับตัวนี้
หือ
เอามาจากบ้านปูเสื่อมเติมน้ำมันเป็น1,000
นะครับไม่ได้เน้นความสวยงามนะครับเน้นการใช้งานนะครับนี่ ใจได้ไปจนกว่าจะพังนะครับนี่
โอ้ยร้านค้าก็บ่ต่าง
อันหนามองกล้องนี่มานี่มายิ้มให้กล้องหน่อยเด้อนี่เด้อตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ อันมาเฮ็ดจังมือแล้วนี่
เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านค่ะ
เฮ็ดอยู่เฮือน
อาจารย์คือกลับมาไว้แต่ก็น้อยว่าสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วแล้ว
เอ้า คันแล้วก็มันสิได้เฮ็ดขายตอนเฮ็ดเนาะ
หอยเรียบร้อย
หอยใส่ลาย
อัน
อาจารย์มาถ่ายโหลดนะ
โอ้เดี๋ยวอันมือแล้วย่ำเดี๋ยวต้องไปบอกก็ได้ที่มาถ่ายอีก
สิแล้วมันท่าแล้วมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ล่ะติ
ถ้าเพิ่นสิหอย
เอ้า เฮ็ดมาจังมือแล้วนี่แม่นี่มื้อนี้บ่ เฮ็ดหลายมื้อแล้วติ
เป็นอาทิตย์เออมั้งเนี่ย
ป๊าดติ เด้อนะครับนี่
ถ้าแม่นเฮาได้นั่งเบิดมือกับมือละ 4-5 อัน
มือละ 4-5 อัน
แม่นค่ะ
อันด้ามไปเอามาแต่ไสด้ามนี่ครับ
เก็บของเก่าอยู่นี่
ของเก่าเทิงเก็บมาตับเอา
เด้อนะครับนี่
ปลานี่ผมเอามาใหม่ที่ใหม่
อันนี่เดี๋ยวบานตัวการฟ้อยมันนี่บานนี่ครับมาแต่ไสนี่การฟ้อยนี่
อันนี้ผมสั่งน้ำปูเสื่อมลูกปูเสื่อมมาเอารถมาส่งผมก็เลยเติมน้ำมันไป1,000
บ้านเกิดปูเสื่อมบ่ครับ ป๊าดนะครับลูกปูเชื่อมนะครับ
เติมน้ำมันเป็น1,000
เขาเอิ้นเอียงเลยคือนี่ครับ
ดอก
ดอกหญ้าดอกแขมดอก
แขมดอกแขม
ดอกแขมนะครับนี่ เด้อนะครับ
แขมแบบยาว
ดอกแขมสั้นดอกแขมยาวนะครับมาทำเป็นไม้กวาดนะครับแต่ว่าช่างอยู่นี้นะครับนี่ นะครับ ช่างฝีมือเอกจากบ้านแสนสุขนี้นะครับนี่ พลิกแล้วพลิกอีก
สี่คนบ่
สร้างเถอะ
เพิ่นไปอยู่ไสเบิดน่ะอีก
จอยแม่รถบ่
เอ้า ไปงานทางอื่นก่อนบ่
บ่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ้าน
โอ้
งานประจำอยู่แล้วเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดตัวนี้
โอ้อันนี้งานอยู่วัด
ค่ะอันนี้ก็คือ
อันนี้คือแล้วเพิ่นมาท่า
เวลาว่าง
ที่
หืม
นะคะ
โอ้
เลยรวบรวมกันเลยเอาเขามาท่ากี่ซี่ให้ค่ะ
มาท่าจีซี่ให้ซื่อๆติเฉพาะท่าจีซี่แม่นบ่นี่โอ้แสดงว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วเจ้าของมาท่าจีซี่ นะครับ
เทิงเฮ็ดเทิงท่ากี่ซี่นี่แหละ
นี่ล่ะ
นี่ธรรมดาเพิ่นมาสิ
อันเอียง
นี่เพิ่นมาเลาะออกบัดนี้
อันนี้อันเทิงดอกเทิง
ครับเพิ่นเอามาสิเพื่อสิเฮ็ดด้ามผมบ่เอาด้ามนี่
ด้ามมันบ่แข็งแรงติครับก็เลยบ่เอา
มัน
โอ้นี่นะครับนี่
ปวดมันปวด
ต้นมันเป็นแบบนี้นะครับนี่ส่วน ดอกมันเป็นแบบนี้นะครับนี่
คุณเมซี่เป็นผู้แกะให้
โอ้
ร่วมด้วยช่วยกัน
สิได้หลายปานใดล่ะนี่แม่นี่
ประมาณ นับเบิ่งประมาณ 30 ครับเนี่ย
เด้อนะครับ
อาจารย์ 30 หน่อย
30 32 บ่เหรอ
แม่นบ่ จักหน่อยบ่ได้นับ
นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ ให้ญาติโยมนะครับทำไม้กวาดนะครับ
มันคืองามเด้อ
ญาติของหลวงปู่เชื่อมนะครับ ลูกสาวหลวงปู่เชื่อมนะครับ ถวาย
มาส่งเลยแต่มัน
ดอกหญ้าดอกแขมนะครับ ไม่รู้เรียกอะไรนะครับนี่ แกะออกจากกันแล้วนะครับนี่ ส่วนผู้ประกอบอยู่นี่นะครับนี่ ไม้กวาดนี่ด้ามมันก็พระอาจารย์พระครูเป็นผู้ไปหามาให้นะครับ
ซอยกันหาครับ
เก็บรวบ
เก็บของเก่า
ของเก่าเนี่ยของใหม่เนี่ยค่ะ
โอ้
ซึ่งของเก่า
แต่ว่าประเภท
นะครับ
แน่นหนาถาวร ถาวร
เน้นความแน่นหนาถาวรนะครับนี่
เน้นความสวยงามนะคะ นี่
ว่ามันคักเติบอยู่ด้วยค่ะนี่ ซั่วสิได้
วันที่ 19 ตุลาก็เฮ็ดอันนี้ไปยังให้หลวงตาแจกญาติโยมแหม
<laughs>
สิมีดอกแขมบ่
เนาะ
มันต้องสั่งซื้อไว้แต่
ห่วย ย่านแต่บ่คู่กันพู้นแหล้ว คนย่านแต่แย่งเข้ามาพู้นแหล้วนะ ไผอยากได้เด้นี่ อย่ากวาดแต่พื้นอย่างเดียวเด้อ กวาดกิเลสออกจากจิตจากใจด้วย ว่าจั่งซี้นะ
อันผู้เฮ็ดนั่นติมือสิโค้ง
เฮ็ดยากอยู่บ่นี่
โอ้ย มันดึง
ขั้นตอนใดยากที่สุด ขั้นตอนขันนี่บ่
ขั้นตอนดึงลงมาให้มันบานนี่นะ
เด้อนะครับ ขั้นตอนทำให้บานนะครับ
แต่นี่บ่ได้ดึง เพิ่นบ่ได้ดึง เพิ่นเอาแบบ
นะครับ มีง่ายขั้นตอนเดียวคือขั้นตอนมาถ่ายรูปนะครับ <laughs> นอกนั้นยากหมดนะครับนี่
มันดึง
มันต้องใส่แฮงอะค่ะ